นี่ใช่ไหมเหมือง เหมืองที่เราต้องมาในที่สุดก็ถึง
เฮ้ยทำไมมันมีตัวเลขนับวะ
ตัวเลขอะไรพี่
เออนับถอยหลังคืออะไรวะ
เออไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันนับอ่ะ
มุกยังไม่เข้ามาเลย
มุกมุกเข้ามาดิเออ
อ๋อมุกเลือกการ์ดอยู่
มันเป็นตัวเลขอ่ะ คืออะไรอ่ะ
เออ ปกติมันไม่ไม่ขึ้นใช่ไหม
อ๋อ ไม่หายไปแล้วหายไปแล้ว
Sorry! Gotta pay more attention to where I point this thing.
นี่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  กล่องปั๊มเลือด
Last I heard from Pelissaro, they'd set up the gun.
กล่องปั๊มเลือดอยู่ข้างหลัง
Now it's up to you to finish the job.
Finish the job
And make sure you bring my vehicle back. We can't afford to waste any more resources.
อ้าวพี่กี้ไม่ปั๊มเหรอ
ชี้มันดูของอยู่มั้ง เลเซอร์กระสุน อะไรวะล่วงที่พื้น ลองบาเรลเพิ่มระยะการยิง
I'll take this.
แล้วเราก็ต้อง ตายแล้วยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยไปบอม
พี่ชายไปแล้วตอนจังหวะ เอ้ยแต่อยู่ดีๆพวกทอบอยแม่งมาเต็มเลยนะเว้ย
<laughs> ไม่ทันได้ใช้เลย งั้นตานี้ไม่ต้องเอาทูพีไปก็ได้มั้ง
แม่งทอบอยมาแบบสี่ห้าตัวตัวจับอีกโอ้โห ต้องวิ่งแล้ว <laughs> ตาที่แล้ว
หอมยังหอมยัง
เปิดเลย
เอาเลย
ไม่รู้มุก มุกเดี๋ยววิ่งไปขึ้นรถก่อนเลยอันดับแรก
มาครับ สเต็ปเดิมรถอะไรวะ
ไอ้รถที่ยิงแกตลิงได้ไง
ด่านนี้มีด้วยใช่ไหมอ๋อ โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียง
เอาเอาเอาไหลเฮ้ยกระโดดไหลสไลเดอร์เอ้ยมีกล่องส้ม
Save that for me.
มันได้ทำอะไรวะลูกพี่ ยิงปืนเหรอ
ไปยิง หยิบกระสุนมาเหมือนเหมือนเติม
The team's been decimated.
เหมือนเติมน้ำมันรถในด่านห้างอ่ะ
โอ้โหเหี้ย
Sniper rifle.
แกจัด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดขอเปิดกล่องส้มก่อนนะอย่าเพิ่งทำอะไรนะ
Here.
กล่องส้มเต็มเลยว่ะ
เออ
โอ้ยโมโลตอฟ
Just what I want.
นี่มันสายฟาร์มชัดๆ
เปิดให้หมดก่อนก็ได้นะ
เฮ้ย
เฮ้ยเงิน ผ้าพันแผล
แล้วถ้าเกิดเราโยนไอ้ถังแก๊สไปใกล้ๆที่ยิงปืนแล้วเพื่อนเราจะกระเด็นโดนไปด้วยเปล่าวะ
Did you see that?
เฮ้ยกระสุน
Bandages!
อาจเป็นไปได้
กระสุนกระสุน E ใส่
I'm calling
แม่งเอ้ย
กระสุน
you Handy the Hatchet.
โยนได้ไม่ไกล
เฮ้ยมันใส่กระสุนนานจังวะ
ใส่กระสุนอะไร
นี่อ่ะปืนใหญ่
เออมันต้องกดค้าง
เออกด
แล้วมึงต้อง
เอ้ยเอ้ยอ๋อมันต้องยิงเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออแล้วมึงต้องยิงใส่มัน เออ
ยิงนี่มาเลยใช่ไหม
น่าจะ
โอเคมุกขึ้นรถรอแล้ว
เพิ่งยิงนะ แป๊บนึง
ผ้าพันแผลถังน้ำมัน โอเค set set ถังน้ำมันก่อน
เราต้องเลือกจุดที่ปลอดภัยที่สุด
<laughs> วางถังน้ำมันไว้ตรงป้อมปืนนี่คนยิงปืนโดนเผาตายเฮ้ยมีการ์ดด้วยว่ะ
Fire the cannon!
ไปไปดูการ์ดก่อนดีกว่าค่อยมาขึ้นรถ
เออมันมันให้การ์ดเราด้วยนะ
I'll take this.
นึง ขอวางก่อน
มึงมึงยิงไปแล้วมึงต้อง ถอดปลอกกระสุนออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะ
ฮะต้องถอดปลอกกระสุนด้วยเหรอ
ไม่ เออต้องถอดถอดปลอกกระสุนที่มันค้างข้างในออกมาด้วยนะอย่าลืมนะ
โอ้ งานกระสมจริงเกิน
โอเคพร้อมแล้วบอกเดี๋ยวขอขอยิงทีนึง ที่เหลือให้ลูกพี่จัดการนี่ลูกพี่แม่ง
เออ อ๋อโอเคโอเคโอเค
ลูกพี่แม่งชำนาญ
Perfect.
พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
ไฟบอม โอเคจัดแล้วนะ
เอาเลยรออยู่
เออ E to fire โอเคถล่มเหมือง เอ้ยยิงแล้ววะ ไงต่อวะอ๋อเอาปลอกกระสุนออก
เออ ไปหยิบไปหยิบมาให้กูเดี๋ยวกูยิงให้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเรื่องมาหนึ่งกูต้องคุ้มกันมึง
ตีคุ้มกันที
คุ้มกันมึงก่อน กูเดี๋ยวคุ้มกัน
คุ้มกันแล้วคุ้มกันแล้ว
เออ กระสุน
Need that.
กระสุน อ๋อวางไว้ใช่ไหม เออมาดิ
Doofus! Or someone really gets hurt.
โอ้โห ใครก็ได้คุ้มกันมุกด้วย
ชี้ชี้พี่กับมุก <laughs> อย่าทำอย่าทำพลแม่นปืน พลทหารปืนใหญ่ ทหารปืนใหญ่ เออเอาดิทหารปืนใหญ่
ล่วงไปดิมึงอ่ะล่วงไปดิ
โอ้ยกูจะตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่อยู่ไหนอ่ะ
I dressed as a nurse for Halloween once.
เอ้ย ทอบอยลูกพี่ลูกพี่ทอบอย
Fucking stupid idea now.
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ที่ฮิวอยู่ไงกูไม่กล้าวิ่ง อีกสองนัดอีกสองนัด
I'm fine, but I should probably take care of this.
I'm fine thank you
Just give me a minute.
โอเคผลแม่นปืนเอ้ยไม่ใช่ฐานปืนใหญ่
Fine now.
ฐานปืนใหญ่รักษาพระองค์
เอา อีกอันอีกอันไปไหนแล้ววะเนี่ยอีกอันไปไหนแล้ววะ
กระสุนกระสุนเหรอ
เออเจอแล้ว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 
โอ้ยใครปาไฟใส่มุก
โอเคฐานปืนใหญ่รักษาพระองค์ เอ้ยเชี่ยอะไรวะ
อันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้ว
เออฐานปืนใหญ่
โอ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วย
เออ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
พังดิ มุกไปเลย เออ
จะตายคารถแล้วเนี่ย
เออ
เออ
ไอ้ตาลก
โอ้โหโอเคเรารอดแล้วใช่ไหมเนี่ย
รอรอรอ
เฮียทหารปืนใหญ่รักษาพระองค์ Run complete มันขึ้นว่า run complete เลยว่ะต้องวิ่งเด เออด่านนี้ไวดีว่ะ
พวกเรามืออาชีพ
ด่านที่แล้วแม่งไกลไงด่านนี้เลยแบบไม่ต้องวิ่ง
เสียแล้วไง
โอเค นี่ด่านสุดท้าย act หนึ่งนี่ว่ะ จบ act หนึ่งสักที